อีกหนึ่งความพิเศษของบ้าน At Home กวดวิชาออนไลน์ คือเราสามารถทดลองเรียนได้ฟรีทุกคอร์สก่อนที่จะตัดสินใจซื้อคอร์สตัวเต็มด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะทุกคนคะ เพียงแค่ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน At Home มา สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้งในระบบ iOS และระบบปฏิบัติการ Android โดยเข้าไปใน App Store หรือ Play Store หรือจะทำการสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลงทะเบียนให้เรียบร้อย หรือถ้าใครมี Account อยู่แล้วก็กรอกเบอร์โทรและรหัสเข้าไปได้เลย พอเข้าระบบมาได้เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเลือกคอร์สที่สนใจ เลื่อนลงมาที่คลิป แล้วคลิกคลิปที่เขียนว่าทดลองเรียนฟรีได้เลยค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคอร์สที่ให้กดรับได้แบบฟรีๆอีกเพียบเลยนะคะ คอร์สคุณภาพเน้นๆ ให้กันแบบไม่มีกั๊ก สามารถดาวน์โหลดมาทดลองเรียนฟรีได้แล้วทั้งในระบบ iOS และระบบปฏิบัติการ Android เรียนกวดวิชาออนไลน์ เรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ สำหรับใครที่มีปัญหาสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ผ่านทาง ไลน์ แอด at at home th ได้เลยนะคะ